ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมีหลายคนถามผมมาว่าMinecraft ของผมอ่ะลงมาแล้วมันไม่ขึ้น Minecraft อย่างที่คลิปนี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับเนี่ยมันไม่ขึ้น Minecraft แบบนี้ใช่ไหมครับนี่ มันไม่ขึ้น Minecraft แบบนี้นะครับผมจะบอกอีกวิธีนึงถ้ามันขึ้น Minecraft นะครับ วิธีนี้เนี่ยถ้าคุณโหลด mod ปืน 3D มาแล้วนะ ถ้าคุณกดเข้าไปในแอปนี้เลยเนี่ยที่ผมบอกให้คุณโหลดนะ จากนั้นให้คุณเนี่ยเข้ามาที่คุณดาวน์โหลดไว้นี่ mod ปืน 3D มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับให้คุณกดค้างนะครับ ให้กดคำว่าเนี่ยไอ้3ปุ่มด้านล่างเนี้ย ปุ๊บแล้วกดคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับไม่ต้องกดยกเลิกนะครับก็รอมันอย่างเงี้ยรอให้มันโหลดเสร็จนะครับผม โอเคนะครับพอก็รอไปเรื่อยๆ พอมันขอโทษนะครับเมื่อกี้มีโฆษณามาพอมันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้เลยนะครับให้เราทำการเข้าไปในไฟล์นี้ครับแล้วก็กดเอา2อันนี้ออกมานะครับแล้วก็กดตัดนะครับผมแล้วก็ออกมานะครับมาหน้านี้นะครับให้กดเข้าไปที่ Minecraft นะครับ โอเคแล้วก็เข้าไปที่ Minecraft อันนี้เลยนะครับ ก็วางไปนะครับแล้วก็รอมันแป๊บนึงครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมรอมันไปนะครับอย่าไปกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะเอาเข้ามาในนี้แล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาลบอันเก่าทิ้งนะครับผมลบอันที่ไม่มีเนี่ยทิ้งออกนะครับ ก็อันเนี้ยก็ให้ทำเหมือนเดิมครับผม จะรอเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วก็ให้ทำการกดค้างแล้วก็กดตัดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้ามาใน Minecraft เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราให้ท่านผู้ชมเนี่ยมากดที่อันนี้นะครับ แล้วก็กดใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็รอเหมือนเดิมครับไม่ต้องกด ขวาล่างอะไรนะครับเนี่ยสองปุ่มนี้ห้ามกดเลยนะครับพอเสร็จแล้วแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับก็คือเสร็จแล้วแล้วก็อย่าลืมลบอันนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการลบออกเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมเล่น Minecraft อยู่เนี่ยให้ท่านผู้ชมลบ Minecraft ออกไปเลยนะครับจนไม่มีอะไรเลยนะครับก็ค่อยเข้าไปนะครับ พอเข้าไปรอมันแป๊บนึงนะครับผม โอเคนะครับ พอมาแล้วท่านผู้ชมอาจจะงงว่า เฮ้ย มันไม่ขึ้นด้านบน mod มันไม่ได้หรือเปล่า ความจริงอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ความจริงอะ mod มันได้แล้ว อันนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยคือ mod มันเข้ามาแล้ว คือท่านผู้ชมก็สร้างโลกปกติแหละ อ่ะ เลื่อนมาดูด้านล่าง mod ครับ นี่ครับ mod มาแล้ว คือมันไม่เหมือนเวอร์ชันเมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบเวอร์ชัน 1.17 แรกๆอ่ะ มันยังเล่น mod นี้ได้ แต่เหมือน mod เนี่ย ผู้พัฒนาเขายังไม่อัปเดตนะครับ มันก็เลยแบบยังเล่นเวอร์ชัน ยังเล่นแบบเวอร์ชันแบบ 1.17 ใหม่ๆไม่ได้นะครับ ก็นี่ครับ มันจะไม่ขึ้นว่าเป็นเราสร้าง mod แล้วนะครับ ก็สร้างปกตินะครับ ก็ปรับเป็นสูตรโกง ปรับเป็นอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมมาปรับอันนี้ด้วยนะครับเนี่ยสามปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็กดสร้างโลกไปเลยนะครับ พอท่านผู้ชมกดสร้างโลกแล้วเนี่ย ก็ให้ท่านผู้ชมก็ต้องรอใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเข้าไปถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะอันนั้นอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปถึงตอนนั้นนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่ามันได้แล้ว นี่มันก็จะมีปืนมีอะไรแบบปกติเลยนะครับ แต่คือท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมเสียงมันไม่มี คือของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.7.34 นะครับ ก็คือมันผู้พัฒนาก็ยังไม่ได้พัฒนามานะครับ ก็คือมันยิงไม่ได้ มันไม่มีเสียง มันมีแค่ลูก มันมีแค่แบบลูกกระสุนก็เป็นแบบแค่เสียงการใส่ลูกกระสุนเฉยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็คือมันก็ยิงไม่ได้นะครับ แล้วมันก็แบบเล็งได้ปกติแต่คือมันยิงสัตว์อะไรมันก็ไม่ตายแหละ แต่คือแบบพวกระเบิดอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยอ่ะยังใช้ได้อยู่นะ ไม่เชื่อผมลองปาดู ฟึบ ตูมเห็นไหมครับ มันก็จะระเบิดเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็คือผมอยากบอกว่าที่ผมหายไปนานเนี่ย เพราะโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมเนี่ยที่ผมใช้อัดคลิปเนี่ย มันพังแล้วนะครับ มันพังแล้วผมก็ต้องแบบทำการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ที่ผมหายไปนานก็เพราะแบบผมแบบจะทำคลิปหลายๆคลิปไว้ด้วยนะ แล้วแบบคลิปหลายๆคลิปนั่นน่ะ มันก็อยู่เครื่องเก่า แล้วตอนนี้คือเครื่องเก่าผมไปแล้วไง มันก็เลยยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถึง 1,000 ซับแล้วผมก็จะทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ งั้นลาก่อนนะครับ